ไม่เป็นไรตอนนี้อาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ใช้ตัวลูกเป็นที่ตั้งนะครับ
ค่ะ
คือ ทำอะไรก็ให้คิดถึงลูกวันนี้ลูกมีปัญหาแล้วลูกไม่เรียนหนังสือแล้ว ถ้ายังอยู่ในภาวะแบบนี้ปัญหาก็จะตกแก่ลูกแล้วสองคนเนี่ย
ค่ะ
ดูแลลูกไม่ดี บาปเคราะห์ก็ตกกับตัวเองเหมือนกันลูกอยู่ไม่มีความสุขลูกมีอนาคตที่ไม่ดีก็จะเป็นปัญหา นะครับผมว่าต้องค่อยๆคุยเรื่องครอบครัวเนี่ยบางทีเอากฎหมายเข้าไปแก้ทั้งหมดเลยนี่ไม่ได้
ค่ะ
เพราะกฎหมายก็บอกถ้าทำอย่างเงี้ยฟ้องหย่าเลิกกันไปเลย
แล้ว
และอำนาจปกครองก็ให้อยู่กับแม่หรืออยู่กับพ่อให้ศาลตัดสินไป
ค่ะ
แล้วถ้ามาอยู่กับแม่พ่อต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดู แล้วถ้าพ่อไม่จ่ายก็ต้องมายึดทรัพย์พ่อมาขายทอดตลาดเอามาจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกแต่ถามว่าทำอย่างนั้นสุดท้ายออกมาเนี่ยลูกมีความสุขไหม
อืม
ก็ต้องทำความเข้าใจต้องค่อยๆคุยกับลูกนะครับคือวันนี้อาจจะต้องแก้ปัญหาพ่อแม่ลูกกันก่อนว่าเราคุยกับเขาได้ไหมเอาลูกนี่เป็นที่ตั้งแก้ปัญหาของลูกให้ได้ถ้าแก้ปัญหาของลูกถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องและต้องแตกหักจริงๆวันนี้ตัวเราเองเนี่ยต้องคุยกับลูก
ค่ะ ค่ะ
ทำความเข้าใจลูกรับสภาพตัวนี้ได้ไหมลูกทำใจได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาคือลูกมีหน้าที่เรียนลูกเรียนไปปัญหาของครอบครัวพ่อกับแม่ก็จะคงจะต้องแก้ปัญหากันไป เสร็จแล้วถ้าจำเป็นจะต้องแยกกันอยู่ลูกก็เลือกเอาว่าจะอยู่กับแม่หรืออยู่กับพ่อถ้าลูกอยู่กับแม่แม่ก็สู้ไปแล้วก็เลี้ยงดูลูกไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่าอุปการเลี้ยงดูตามกฎหมายก็ยังบังคับกับผู้ชายได้อยู่ถ้ายังมีทรัพย์สินก็ตามกันอุตลุดนะครับ แต่ถ้าเขาจะไม่สนใจ
ค่ะ
ไม่เลี้ยงดูไม่อะไรก็ว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตไป
ค่ะ
นะครับค่อยๆคุย
แล้วอย่างกับผู้หญิงเนี่ยเขา ว่าลูกจะตีลูกเราอย่างเงี้ยแล้วเราจะทำอะไรกับเขาได้ไหมฟ้องร้องอะไรกับเขาได้ไหมคะ
เขาด่าถ้าด่าสาดเสียเทเสียเนี่ยถือว่าดูหมิ่นนะครับดูหมิ่นก็จะไปแจ้งความจับผู้หญิงได้
ด่าค่ะ
ถ้า วันเนี้ย จดทะเบียนสมรสกับเราอยู่แล้วยังคบกันออกหน้าออกตาทำให้เราเสียหาย
ค่ะ ออกหน้าออกตาหมดเลยค่ะประกาศเลยแล้วว่าเขาอยู่ด้วยกันเลยอะค่ะ
ถ้า ครับ ถ้าไม่อยากจะฟ้องสามี ก็ฟ้องตัวภรรยาน้อยนะครับเรียกค่าเสียหายเลย
ฟ้องได้เหรอคะ
ได้ปรึกษาทนายเลยครับ
อ๋อค่ะแล้วค่าใช้จ่ายจะเยอะไหมคะ
ครับ ก็คุยกับทนายครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ลองดูแล้วคุยกับทนายดูค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรคุ้มไม่คุ้มควรทำไม่ควรทำก็ค่อยไปตัดสินใจกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบ
ปัญหาครอบครัวปัญหาอะไรเรื่องเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายเขียนกฎกติกาไว้หมด
ค่ะ
แต่กฎหมายคงไปบังคับจิตใจไม่ได้
อืม
คือฟ้องให้เขากลับมาอยู่กับเราไม่ได้
ค่ะ
ฟ้องให้คืนดีไม่ได้พอจะฟ้องให้แตกหักก็จะมีปัญหากับเด็ก
ค่ะ
ปัญหากับลูกนะครับก็คงต้องค่อยๆคุยกัน
ค่ะ อืม
ถ้าลูกอยู่ในภาวะที่รับได้ยังไงผมว่ามองลูกเป็นที่ตั้งวันนี้พ่อกับแม่เนี่ยอาจ
ค่ะ
จะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ถ้าเด็กซึ่งเป็นอนาคตของชาตินี่มีปัญหาผมว่าสองคนก็ต้องมีตราบาปติดตัวอยู่ตลอดเวลาต้องรวม
ค่ะ ค่ะ
อืม
กันมาแก้ปัญหาของลูกนะครับ
เอาน้ำเย็นเข้าลูบแล้วกันนะคะในเรื่องของครอบครัวค่ะ
ลองดูครับ
ค่ะมาอีกหนึ่งสายนะคะคุณเสถียรจากจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะคุยเรื่องที่ดินนะคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณ
สวัสดี
คือว่า
เสถียรค่ะเชิญค่ะ
ครับ
คือผมมีเรื่องปัญหาว่าแบบว่าที่ดินที่ผมอาศัยอยู่นี่เป็น ที่ดินของพ่อผม แล้วทีนี้พ่อผมก็ยกให้ผม แล้วผมก็ยกต่อให้ลูก ผมออกโฉนดออกอะไรให้ลูกสาวหมดแล้วครับ แต่พอออกโฉนดได้โฉนดปุ๊บนี่เขาก็ด่าเขาก็ว่าเราทุกวันเลยครับแบบว่าเขาไล่เขาว่าจนไม่รู้อะไรต่ออะไรเลยผม
อ่า อ่า ครับ
ไม่รู้จะบรรยายยังไงครับคือ
ครับ
เลยผมถ้าผมจะเอาที่ดินนี่คืนนี่จะทำได้ไหมครับ
ตอนนี้เก็บหลักฐานก่อนนะ ลูกด่าว่าเราสาดเสียเทเสียไม่อุปการะเลี้ยงดูเรา อันนี้ภาษากฎหมายเขาเรียกว่าลูกประพฤติเนรคุณนะครับ
ครับ
อันนี้ภาษากฎหมายนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่รับให้เนี่ยประพฤติเนรคุณผู้ให้
ครับ
ก็คือประพฤติเนรคุณพ่อนะครับมาด่าสาดเสียเทเสียเนี่ยเก็บหลักฐานหาพยานหลักฐานแล้วถ้าประสงค์จะเอาคืน
ครับ ครับ
ก็ไปปรึกษากับทนายความ ฟ้องเพิกถอนการให้เอาที่ดินกลับมาคืนเป็นชื่อพ่อซะ อันนี้ทำได้
ครับ ครับ
ครับ ก็ไปคุยกับทนายฟ้องเพิกถอนการให้เพราะว่าลูกมันไม่เลี้ยงดูไม่เคารพนับถือ
เออ
ด่าพ่อสาดเสียเทเสียเนี่ยอันนี้เข้าข่ายที่กฎหมายบอกเอาคืนเลย
แล้วจะเอาคืนได้ไหมครับ
ก็ ผมนึกบอกว่าเตรียมพยานหลักฐานก่อนนะครับ คือถ้าระหว่างพ่อกับลูกไปเถียงกันเนี่ยศาลอาจจะสงสัยว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกแต่ถ้ามีคนกลางมีพยานบุคคลมี ใครถ่ายรูปไว้มีอัดเทปไว้มีชาวบ้านผู้หลักผู้ใหญ่แถวนั้นรู้เห็นเหตุการณ์ว่าลูกนี่ด่าพ่อสาเสียเทเสียเนี่ยอย่างเนี้ย ก็ต้องไปเป็นพยานเราในชั้นศาลด้วยถ้าเมื่อเราฟ้องไป
แต่พยานไม่มีครับ
ถ้าพยานไม่มีก็ต้องเก็บพยานหลักฐานให้ได้ก่อนเพราะเวลาไปศาลนี่ถ้าไปมือเปล่าพิสูจน์ไม่ได้เวลาฟ้องไปก็ ศาลก็จะบอกว่าไม่มีพยานหลักฐานมาพิสูจน์อาจจะยกฟ้องได้
ครับแต่ถ้า
ยังไง โดยหลักก็คือถ้าลูกไม่ดีก็ถอนคืนการให้ได้ แต่จะฟ้องแบบไหนอย่างไรเนี่ย ก็ไปคุยกับทนายในจังหวัดนะครับที่บุรีรัมย์มีทนายเยอะอยู่
แล้วอีกอย่างหนึ่งขอโทษนะครับ
ครับ
เห็นเขาเอาไอ้ที่ดินนี่ไปจำนองไปอะไรแล้วครับที่ธกสครับ
อ๋อ เอาที่ดินไปจำนองแล้วกับธกส.คุณเพิกถอนการให้ได้ยังไงก็เพิกถอนได้ แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อไปติดจำนองแล้วเนี่ยไอ้ตัวจำนองมันจะติดมากับที่ดินด้วย
ครับ
เพราะนั้นเขาเอาเงินไปใช้แล้วพอโฉนดกลับมาอยู่กับเรา
ครับ
ทางธกส.ก็บอกว่าใครถือโฉนดไว้คนนั้นก็ต้องจ่ายตังค์
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแต่จ่ายเท่ากับราคาที่ดิน
ครับ
ถ้าราคาที่ดินไม่คุ้มหนี้ก็จบกันไป ถ้าราคาที่ดินคุ้มหนี้ก็ต้องใช้หนี้ธกสให้หมด
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วถ้าเรายังไม่ได้ ใช้หนี้ธกสนี่ถ้าเราฟ้องไปนี่จะมีสิทธิ์ได้ไหมครับ
คือตัวชื่อโฉนดจะเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเป็นของเราแน่นอนอันนี้เปลี่ยนได้ แต่การที่เขาไปเอาเงินจากธกสแล้วธกสจดจำนองไว้แล้วเนี่ยต่อให้เปลี่ยนเป็นชื่อเราเราก็ลบธกสออกไม่ได้เพราะนั้นธกสจะเป็นเจ้าหนี้ติดไปกับที่ดินตามมาเป็นเจ้าหนี้เราต่อไงครับ
ครับ ครับแต่เราก็ต้องหาเงินไปใช้หนี้ธกสนะครับ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ครับ
แต่เท่าที่ดูไปแล้วอาจารย์ว่าฟ้องได้เนาะครับ
ก็ถ้าหลักฐานชัดเจนยืนยันมีพยานพิสูจน์ก็ฟ้องได้ครับ
ครับ
อันนี้ที่ถามมานี่เข้าข้อกฎหมายเลย นะฮะเขาเรียกว่าลูกประพฤติเนรคุณอันนี้เอาไว้ไม่ได้ละ
ครับ ครับ
นะครับ
เอาถ้างั้นผมรบกวนอาจารย์แค่นี้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
เช่นกัน
เอาใจ
ครับ
ค่ะ
ช่วยนะคะ
น่าเห็นใจนะครับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
เสถียรอยู่อำเภอไหนไม่รู้
อืม
อยู่ท่าตรงท่าตูมอะไรที่น้ำท่วมหรือเปล่า
อยู่ที่บุรีรัมย์
ค่ะเออ
ยังมีปัญหาเรื่องลูกต่ออีก
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เหนื่อยใจ
โอ้โห วันนี้หลากหลายสายนะคะมาต่อกันอีกสักนิดนึงแล้วกัน
ครับ
ยังพอมีเวลาค่ะ
ค่ะเรื่องของ กองทุนหมู่บ้านค่ะอาจารย์คะ
อืม
อ๋อ
ที่ไปที่สมุทรสงครามเนี่ยเขาบอกว่ามีการไปเข้าไปร้องเรียนกับกรมคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนี่นะคะว่า
ครับ
มีกองทุนหมู่บ้านซึ่งเขาบอกว่าเป็นสวัสดิการของชุมชนของหมู่บ้านนี่แหละ
อืมอืม
แล้วคราวนี้ค่ะคนที่เป็นประธานกองทุนบอกว่าใครที่จะกู้เงินเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องมีการใช้สมัคร
สมัคร
อืม
ฌาปนกิจ
ฌาปนกิจไว้ก่อนถึงจะสามารถ
ครับ
ค่ะ
กู้ได้
ครับ
มีการจ่ายเงินรายปีจากเดิมเนี่ย100 บาทแล้วเพิ่มมาเป็น200
อืม
บาทในปีหลังๆ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอก็สมาชิกส่วนใหญ่เขาเข้าใจว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลที่บังคับว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้ถึงจะสามารถกู้เงินได้จริงๆ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นว่าเข้าใจผิดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ย บอกว่ากองทุนขาดสภาพคล่อง
อืม
มาหลายปีแล้วก็เลยยังไม่แจ้งสมาชิกทราบแล้วก็การ เก็บเงินสมาชิกทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเหมือนว่าเงินมันไม่ได้มาใช้จริงในกองทุนนะคะ
ครับ
ปัจจุบันก็ยังเก็บอยู่แต่ว่าเงินไม่รู้หายไปไหน
อาจารย์คะ เก็บอยู่ เงินจับต้องไม่ได้
ก็
อาค่ะ
อย่างเงี้ย ผมไม่รู้กองทุนหมู่บ้านตัวเนี้ยจัดตั้งขึ้นมาช่วงไหน
ค่ะ อืม
จะเป็นกองทุนยุครัฐบาลหนึ่งหรือเปล่าที่กองทุนหมู่บ้านละ1 ล้านบาทนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอันเนี้ยหรือกองทุนรวมตัวกันในหมู่บ้านและจัดตั้งกองทุนขึ้นมาเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าตกลงกองทุนเนี้ยจัดตั้งขึ้นมา โดยมีกฎหมายรองรับให้อำนาจดำเนินการหรือไม่
อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเป็นกองทุนขึ้นมาแล้วเนี่ยจริงๆแล้วควรจะมีกฎระเบียบมีข้อบังคับว่าให้ทำอะไรอย่างไร ถ้าเป็นกองทุนของรัฐบาลเนี่ยส่งไปหมู่บ้านหมู่บ้านละ1
ค่ะ
ล้านบาทอันนี้เข้าใจว่าไม่มีข้อห้ามไม่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องสมัครเป็นสมาชิกมีค่าธรรมเนียม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่บอกว่าจะต้องจ่ายหรือไม่อะไรอย่างไรถ้าเป็นกองทุนที่จัดตั้งอย่างถูกต้องไปดูกฎระเบียบข้อบังคับ กฎระเบียบข้อบังคับมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้องมีการรับรองจากผู้บริหารจากกรรมการกองทุนหมู่บ้านอย่างถูกต้องหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับตรวจสอบดูและดำเนินการตามนั้นไหมนี่กองทุนหมู่บ้านเมื่อจัดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยกรรมการก็มีหน้าที่บริหารจัดการ เงินที่ปล่อยให้สมาชิกกู้ไปก็ต้องติดตามให้มันหมุนเวียนกลับมานะครับเพื่อจะเอามาเป็นสวัสดิการและจ่ายคนอื่นต่อที่มันจะมีดอกผลงอกเงยขึ้นมาก็จะหมุนเวียนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะวนอยู่อย่างนี้ทีนี้ไอ้ตรงที่บอกว่ากำหนดกฎเกณฑ์บอกให้แต่ละคนมาจ่าย ค่าเหมือนฌาปนกิจ
ค่ะ
ค่ะ
สงเคราะห์นะครับถ้าเป็นฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ย ลักษณะที่บอกว่าแต่ละคนต้องจ่ายช่วยสมาชิกในศพละเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเวลามีสมาชิกถึงแก่ความตายก็เอาเงินจ่ายแล้วก็มาช่วย งานศพสมาชิกอย่างนี้ต้องไปตรวจสอบอีกเหมือนกันว่าตกลงแล้วคุณมีการขออนุญาตจัดตั้งฌาปนกิจสงเคราะห์อย่างถูกต้องหรือไม่
ค่ะ อืม
ถ้าจัดตั้งไม่ถูกต้องนะครับคนที่ไปจัดตั้งกิจการอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ อืม
มีความผิดอาญาด้วยนะ
ค่ะ
ทำไม่ได้
อืม
นะครับเมื่อทำไม่ได้แล้วไปเรียกเก็บเงินเขาเนี่ยถือว่าสัญญาเป็นโมฆะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ต้องไปดูว่ามีขั้นตอนพวกนี้ไหมถ้าทุกอย่างถูกต้องหมดประเด็นก็คือว่าเมื่อเดินมาแล้วเงินมาหมุนในกองทุนเนี่ย แล้วเหมือนมันล่อยหลอลงไป
ค่ะ
ก็ต้องมีคนก็ไปตรวจสอบงบประมาณแล้วครับว่ากองทุนเข้ามานี่จัดการอย่างไร
ค่ะ
กรรมการกองทุนเข้ามาเนี่ยเงินเข้ามาแค่นี้บัญชีจ่ายแบบไหนหักลบงบดุลและขาดเหลืออย่างไรวันนี้กำไรหรือขาดทุน
ค่ะ
นะครับแล้วเงินออกมาได้หรือไม่ได้ตรงเนี้ยการสื่อสารต้องชัดเจน นี่ถ้ามีประเด็นแบบนี้เราก็คงยังตอบไม่ได้นะครับว่าตกลงแล้ว ทำถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมีการฉ้อโกงหรือไม่ฉ้อโกงอะไรอย่างไร
ค่ะ
คงให้ทางราชการเข้าไปตรวจสอบ
อา
แล้วกองทุนไหนที่ยังมีปัญหาอยู่ผมว่า ท่านอาจจะติดต่อทาง ส่วนราชการทางอำเภอทางจังหวัดส่งปลัดออกมาดูกองทุนของท่านก่อนมาให้คำแนะนำกับท่านก่อนว่ากองทุนดำเนินการอย่างนี้นี่เป็นอย่างไรส่วนใหญ่ก็ยังมีปัญหาว่าในอดีตนี้กรรมการกองทุนเนี่ยพอเข้ามาเป็นกองทุนปุ๊บก็จะปล่อยพรรคพวกเพื่อนฝูง
ค่ะ
ค่ะ
อาคนใกล้ตัวเราก่อน
กู้กัน พอกู้ไปหมดปุ๊บเงินมันวิ่งกลับมาไม่ได้ เงิน1 ล้านบาทเนี่ยกู้
ค่ะ
ค่ะ
คนละ50,000ได้แค่20คนนะฮะ
อืม
นิดเดียวเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าเงินมันปล่อยกู้เฉพาะในกลุ่มพรรคพวกของตัวเองแล้วเงินไม่กลับมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังมีประเด็นมีปัญหาแต่ทุกคนที่กู้ไปก็จะต้องถูกฟ้องดำเนินคดีเรียกเงินกลับมาได้
ค่ะ
นั้นมันจะต้องมีการชำระบัญชีมีการสะสางกองทุนนะครับ
อืม
อันนี้ ไปถึงทางDSI แล้วและอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับก็อาจจะมีการส่งทีมงานเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ค่ะ ค่ะ อา
ยังไงติดตามกันต่อไปแล้วกันครับก็ใจเย็นๆ
ค่ะ มาสายสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะคุณรุจจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณรุจเชิญเลยค่ะ
ครับ อยากจะถามอาจารย์ว่าคือตอนนี้ผมไปฟ้องคดีอาญากับ จำเลยไปแล้วครับแต่ตอนนี้ศาลให้ประกันตัวจำเลยออกไปแล้วแต่ ที่ดินที่ศาลที่ทำไปที่จำเลยได้ทำผิดนะครับจะไปใช้สิทธิ์คุ้มครองได้ไหมครับเพราะว่า จำเลยเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วใช้ให้คนอื่นเช่าทำประโยชน์
คดีอะไรครับที่ฟ้องมาเนี่ย
คือแบ่งทรัพย์มรดกครับ
จัดการทรัพย์มรดกไม่ถูกต้อง เราฟ้องอาญาไปแล้ว
ครับแต่
ในส่วนของการจัดการทรัพย์มรดกไม่ถูกต้องก็ให้ทนายดำเนินการเป็นคดีแพ่งต่อเนื่องได้อะไรที่โอนไปแล้วไม่ถูกต้องก็ต้องฟ้องขอเพิกถอนการโอนเข้ามา รวบรวมเป็นทรัพย์มรดกขึ้นมาถ้าผู้จัดการมรดกจัดการไม่ถูกต้องเราก็ขอเพิกถอนการเป็นผู้จัดการมรดกและตั้งผู้จัดการมรดกใหม่รวบรวมทรัพย์มาแบ่งให้กับทายาทอย่างถูกต้องได้ครับ ดำเนินคดีคู่กันได้เลยคดีอาญาว่ากันไปผู้จัดการมรดกยักยอกก็เล่นงานไปในส่วนของ
ครับตอนนี้คดีอาญายักยอกฟ้องหมดแล้วครับแต่ศาลประกันตัวไปแล้วแต่ที่
ครับ เรื่องแบ่งทรัพย์มรดกก็ดำเนินการยื่นขอเพิกถอนและตั้งผู้จัดการมรดกใหม่ทำได้ครับรวบรวมทรัพย์กลับมาคืน
อืม
ทรัพย์สินตอนนี้นะครับอย่าให้ศาลคุ้มครองให้ต้องไปยื่นเรื่องไงครับ
อันไหนนะ
ทรัพย์สินครับทรัพย์สินที่ดินกับบ้านครับจะให้ศาลคุ้มครองไว้ก่อนตัวแต่เขาเอาไป
ครับ ครับ ก็
หรือว่า
จะคุ้มครองได้ก็ต่อเมื่อคุณยื่นฟ้องแล้วขอให้ศาลมีคำสั่ง เพราะฉะนั้นทั้งหมดต้องไปตั้งที่การฟ้องเป็นคดีขึ้นมาก่อน
ตอนนี้คดีรับเรื่องนะครับศาลรับ
คดีแพ่งใช่ไหม
คดีอาญาครับยักยอกทรัพย์กับความเท็จครับ
อาญาคุณจะขอคุ้มครองไม่ได้ครับต้องมาขอในคดีแพ่งครับ
นะครับ
ครับแล้ววันนี้ฟ้องอาญาแล้วถ้าเขามีการยักย้ายถ่ายเทไปเนี่ยมันจะมีคดีอาญาซ้อนขึ้นมาอีกเป็นข้อหาโกงเจ้าหนี้ได้ ก็ปรึกษาทนายนะครับแต่ตอนนี้ถ้าจะจัดการทรัพย์สินรวบรวมทรัพย์เนี่ย ไปรีบดำเนินคดีแพ่งควบคู่กับคดีอาญารีบดำเนินการเลย
ครับ
นะครับ ลองดูนะครับถ้าจะคุ้มครองชั่วคราวอะไรต้องรีบทำตอนนี้ไม่งั้นพอถูกฟ้องขึ้นมาตัวผู้จัดการมรดกรู้ตัวก็รีบจำหน่ายจ่าย
ค่ะ
อ่า
โอนทรัพย์
อืม
เหมือนกับลูกของ
ค่ะ
คุณอะไรนะเมื่อกี้คุณเสถียร
คุณเสถียร ค่ะ
ลูกรีบเอาไปจำนองเลย
ค่ะ
ค่ะ
พอไปจำนองเสร็จบุคคลภายนอกสุจริตกฎหมายก็ไปคุ้มครอง
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ผู้จัดการมรดกไปโอนไปแล้วแล้วเราจะไปเอามาคืนเกิดเข้าไปจำนองอีกอ่ะ
ค่ะ
มันก็ติดกลับมาอีกเหมือนกันฮะ
อา หรืออาจจะเอารีบไปเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อของคนอื่นต่อไปเลย
ใช่ไปจำหน่ายจ่ายโอนไปขายแล้วก็เป็นไปได้
ค่ะ อา
เพราะนั้นรีบปรึกษาทนายรีบทำ
ต้องรีบเลยค่ะ
เราไม่สามารถไปทวงคืนในระหว่างที่ไปเปลี่ยนชื่อคนที่ครอบครองได้แล้ว
ถ้าบุคคลภายนอกสุจริตเราจะตามเล่นงานบุคคลภายนอกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องเล่นคนที่อยู่ในกลุ่มทายาทด้วยกันนะครับ
อืมอย่างงี้เราจะไปตามย้อนหลังกับคนที่ไปเปลี่ยนชื่อสมมุติว่าเป็นที่ดินตัวเนี้ยได้ไหมคะ
ก็ตัวผู้จัดการมรดกถ้าผิดเล่นงานกับผู้จัดการมรดก
อืม
เงินที่ขายไปแล้วอยู่ที่ไหน
ค่ะไปเอามา
นะครับ เว้นแต่ใช้ไปหมดแล้วมันไม่รู้จะไปที่ไหน
ค่ะ
ก็ต้องดูอันนี้ปรึกษาทนายเลยครับเขามีกระบวนการที่บังคับติดตามอยู่
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณทุกสายมากเลยนะคะในวันนี้ที่โทรเข้ามาปรึกษาปัญหากฎหมายกับเราค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมก็สามารถมาปรึกษาแบบนี้ได้อีกในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ก็ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาคาใจเรื่องกฎหมายค่ะ
ค่ะก็วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยขอบคุณคุณเบนด้วยนะคะวันนี้มาร่วมรายการกันขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ 14 นาฬิกาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ